วิธีการแก้ปัญหาหัวเตาแก๊สติดยากหรือว่าไม่ติดเลย วิธีการแก้ไขให้กลับมาติดง่ายเหมือนกับซื้อใหม่ทำได้ง่ายๆในสองนาที ให้เราปิดวาล์วถังแก๊สก่อน แล้วก็กดลงที่สวิตช์ของหัวเตาแก๊ส ถ้าหากมีเสียงขาดช่วงขาดตอนในลักษณะแบบนี้ ให้เรายกที่วางก้นหม้อออก และยกหัวเตาแก๊สขึ้น เราจะเห็นจุดที่มีฝาปิดดำๆอยู่สองจุด และตรงนี้ก็คือจุดเปลี่ยนถ่านของเตาแก๊สนั่นเองครับ เมื่อเราใช้เตาแก๊สประมาณหกเดือนขึ้นไป เราควรเปลี่ยนถ่าน เพราะถ่านตัวนี้เป็นตัวนำกระแสไฟทำให้แก๊สติดได้ง่ายนั่นเองครับ บางยี่ห้อบางรุ่นก็จะเปลี่ยนถ่านสองจุด บางรุ่นก็มีหนึ่งจุดครับ และให้เราทำความสะอาดหัวแก๊ส ทำความสะอาดคราบเขม่าคราบน้ำมัน โดยให้เราใช้ช้อนหรือว่าเหล็กแซะทำความสะอาดได้เลยครับ โดยเตาแก๊สเตานี้มีอายุใช้งานห้าปีแล้วครับ และถ่านมักจะอ่อนในทุกๆหกเดือนครับ ทำให้เตาแก๊สของเราติดยากนั่นเอง หลายท่านก็ยังไม่รู้ว่าเตาแก๊สแบบนี้ใช้ร่วมกันกับถ่านเพื่อทำงานจุดแก๊สให้ติดไฟในช่วงแรกนั่นเองครับ ส่วนมากพ่อบ้านแม่บ้านก็จะบอกว่าเตาแก๊สพังเตาแก๊สเสีย บางท่านก็อาจไปซื้อเตาแก๊สใหม่ได้เลยครับ หรือว่ายกเตาแก๊สไปหาช่างที่ร้านนั่นเองครับ นี่คือเสียงการเปิดหัวแก๊สตอนที่เรายังไม่ได้ใส่ถ่านครับ และนี่คือหลังจากที่เราเปลี่ยนถ่านเป็นที่เรียบร้อยครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อเราเปลี่ยนถ่านเสียงสตาร์ทจะเร็วขึ้น เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาทดลองกันเลยครับ เพียงกดที่หัวแก๊สเบาๆในระยะสั้น เตาแก๊สก็จะติดง่ายและไฟแรงทันที ต่อไปเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนเตาแก๊สบ่อยๆอีกต่อไป หรือว่ายกไปหาช่างบ่อยๆ วิธีแก้ไขนี้ใช้ได้เองทำได้ง่าย ใครๆก็ทำได้เพียงแค่เปลี่ยนถ่าน เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิธีการแก้ไขเตาแก๊สติดยาก หากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และฝากกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ